7 วิธีในการกำราบคนพูดมาก ครับ เรื่องราวนี้ก็ สำหรับ ใครบางคนนะครับที่ กำลังประสบปัญหามีเพื่อน หรือคนรอบข้างพูดมากนะครับ การพูดมากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการพูดแบบ ต่อยหอยพูดไม่หยุด นะครับ ขยันพูดพูดเก่ง ซึ่งหลายๆคนก็ หนักใจนะครับ เวลาเจอคนประเภทนี้ ก็แทบอยากจะเดินหนีนะครับ แต่บางสถานการณ์ก็หนีไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก็ทำให้เกิดอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ แล้วจะทำให้ อีกฝ่ายหยุดพูดได้อย่างไร จะใช้วิธีแบบไหนนะครับ ที่จะ สกัดคนแบบนี้ ครับ นี่ก็เป็น เรื่องราวดีๆจาก sanook.com นะครับ ที่ หาวิธีมาแนะนำให้นะครับ ในการที่จะ กำราบคนพูดมากนะครับ เดี๋ยวมาตามกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือการเปลี่ยนเรื่องคุยแบบ เนียนๆนะครับ การเปลี่ยนเรื่องคุยแบบเนียนๆเนี่ยจะทำให้คนที่ ชอบพูดเรื่องเดิมๆนะครับ นานๆวนไปวนมา แบบไม่ยอมจบสิ้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเบี่ยงเบนความสนใจมาเรื่องใหม่แทน ซึ่ง การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เขาพูด จบ เร็วขึ้นนะครับ ไม่ยืดเยื้อ เพราะเป็นเรื่องที่เขาไม่ถนัดนะครับ แบบที่2นะครับ แบบนี้ค่อนข้าง นุ่มนวลนะครับ ก็คือใช้ skill หูดับนะครับ skill หูดับเนี่ยก็เหมือนการฟัง แต่ไม่ได้ยิน นะครับ skill นี้คู่สนทนาที่ พูดมากเกินไปก็จะเกิด ความเบื่อหน่ายนะครับ ที่จะ พูดต่อนะครับ ซึ่งคู่สนทนาก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไร มีความเกรงใจอีกฝ่าย ไม่อยากขัดนะครับ ดังนั้น การฟังแต่ไม่ฟังเนี่ย อาจเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ถ้าไม่สามารถ หลีกเลี่ยงอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับ แบบที่3นะครับ ก็คือ ร่วมผสมโลงตามน้ำไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ อยากจะแนะนำนะครับถ้า ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็คือผสมโลงตามน้ำไปเลยนะครับ คันจะให้อีกฝ่ายหนึ่งพูด ชอดชอดชอดนะครับ แต่คนเดียว ก็จะเกิดความ กักอักกระอ่วนนะครับ เพราะฉะนั้นลอง เปิดใจนะครับร่วม สนทนาเอออไปตามอีกฝ่าย หรือพูดรับแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ยไป นะครับ บางทีอาจจะทำให้ สนุกกับการ สนทนาหรือว่าการพูดคุยครั้งนี้นะครับ อย่าไปคิดมากเลยนะครับ หรือเขาอาจจะเบื่อการพูดไปก่อน นะครับซึ่งก็ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ก็คือร่วม ผสมโลง ตามน้ำเข้าไปเลยนะครับ วิธีที่4เนี่ย ก็คือ การบอกให้อีกฝ่ายรับรู้ตรงๆนะครับ ถ้าเราใช้3วิธีแรกแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยน เรื่องคุยได้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้ วิธีที่4คือบอกไปตรงๆนะครับ ให้เขาได้ปรับเรื่องพูดคุยให้น้อยลง นะครับหรือว่า สื่อสารให้น้อยลง การพูดตรงๆกับเขาเนี่ยนะครับ ไม่ควรจะใช้คำพูดที่ รุนแรงเกินไปนะครับจนต้อง ทำร้ายจิตใจนะครับ ใช้คำพูดที่ละมุนละม่อม เพื่อไม่ให้เขารู้สึกถูกตัดรอนนะครับ เป็นต้นว่า อ๋อเรื่องนี้ เราคุยกันแล้วนะครับอ๋อเรื่องนี้ รู้แล้วครับเปลี่ยนเรื่องใหม่เถอะนะครับ ครับ มาต่อที่ วิธีที่5นะครับ วิธีนี้ก็ค่อนข้างได้ผลนะครับ อาจจะพาเรา ออกจากการสนทนาได้นะครับ นั่นก็คือ แกล้งคุยโทรศัพท์นะครับ สำหรับการแกล้งคุยโทรศัพท์เนี่ยนะครับ ก็ให้ คนอื่นนะครับที่ กำลังพูดคุยกับเราเนี่ย เกรงใจเราบ้างนะครับไม่กล้าขัด นะครับเมื่อ มีท่าทีว่า เราเนี่ยนะครับ ทำให้อีกฝ่าย รู้ว่าเราไม่สนใจนะครับ การโทรศัพท์ แบบการคุยปลอมๆก็ค่อยสิ้นสุดลงนะครับ อันนี้ก็คือ แกล้งคุยโทรศัพท์นะครับ เพื่อตัดความสนใจจะเข้าไป นะครับ เขาจะได้เลิกคุยเรื่องนั้นไปนะครับ ครับวิธีที่ 6 ก็คือใช้ 5 วิธีแล้วเนี่ยก็ยัง ไม่ได้ผลนะครับ เราเองก็รู้สึก เบื่อหน่ายรู้สึกแย่นะครับ ก็ใช้วิธีตัดบทสนทนานะครับ การตัดบทสนทนาเนี่ยก็อย่าไปตัดบทจน ทำให้ รู้สึกน่าเกลียดนะครับ หรือว่าทำให้ เขารู้สึกแย่นะครับ หรือว่าทำให้เรา กลายเป็นคนไร้มารยาทไป ก็ควรจะใช้วิธีเช่น เราขอตัวนะจะไปทำธุระต่อ นะครับ หลังจากนั้นก็ไปเลยครับ หรือว่า อ้าว ขอโทษนะเราโดนเรียกนะครับ เดี๋ยวขอไปก่อนนะครับ หรือว่า เรามีงานเยอะนะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยคุยต่อเป็นต้น นะครับ การตัดบทสนทนานี้ก็จะ ทำให้เราพาตัวออกจาก การ พูดคุยแบบ ไม่รู้จักจบได้นะครับ ครับมาถึงวิธีที่ 7 นะครับ วิธีนี้ก็ น่าจะ มาถึงขั้นสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ นั่นก็คือการ ใส่หูฟังนะครับ เพื่อที่จะ ตัดขาดจากโลกภายนอกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ยิน อีกฝ่ายเรียกไปเม้าท์มอยก็ตามนะครับ แต่เรายังสามารถที่จะ ไม่ได้ยินอีกฝ่ายพูดได้นะครับ ตราบใดที่เขาไม่สะกิดเรา เพราะฉะนั้นการ ใส่หูฟังนะครับ ก็จะเป็นอีก วิธีหนึ่งนะครับที่ ไม่ต้องได้ยิน เสียงคนพูดมากนะครับ ครับนี่ก็เป็น 7 วิธีนะครับที่ จะกำราบคนพูดมากให้ได้ผลนะครับ ท่านใช้วิธีไหนอยู่ครับ ลอง แลกเปลี่ยนกันดูนะครับ ครับนี่ก็เป็น เรื่องราวดีๆที่ นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านครับ ชอบไม่ชอบอย่างไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ